ทุติยัมปิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆรมณีสิกขาปะทังสมามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉา
เพื่อที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อิมัง สูขาพยัญชนะ
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหันฐานินวัจเวทนังไม่ได้สวดน้ำพระสงฆ์ ก็คือให้เว้นระยะห่างให้สวมหน้ากากก็ไม่ได้ทำบุญเราทำบุญอัฐิเราก็ไม่ได้ทำ
นะคุณโยมที่ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทันใจ พระภิกษุสงฆ์ ที่วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์วันก่อนเนี่ยท่านก็ ที่คุ้นเคยไปอย่างไม่หวั่นหวนกลับแต่ว่าคุณงามความ
ลงลงศาลาก่อน
สองร้อยบาทคุณโยมนะ บ้านนี้สองร้อยบาทคุณแม่บุญหาสุเกษมสองร้อยบาทผมก็